มาถึงคู่น็อกเอาท์คู่สุดท้ายในวันนี้ครับ เป็นทีมของโค้ชก้องครับ คนแรกนั่นก็คือคุณแก๊ปเลือกเพลงที่ตรงกับชีวิตตัวเอง นั่นก็คือล้มบ้างก็ได้ ส่วนคุณนิกครับ เลือกเพลงที่มีความหมายดีๆ ให้กำลังใจอย่าง Let It Be ครับ
เพลงที่เลือกมานะครับทั้ง ห้า เพลงนะครับตอนแรกก็หนึ่งเพลงนั้นก็คือเพลงล้มบ้างก็ได้นะครับที่พี่ Music Director แล้วก็โค้ชก้องของเนี่ยบอกว่าเหมาะ กับตัวเรามากที่สุด
ปล่อยมันให้ล้มบ้างก็ได้ปล่อยมันให้แพ้บ้างก็ได้
เพลงนี้นะครับธีมหลักก็คือเรื่องเรื่องราวของชีวิต แล้วก็มันตรงกับชีวิตของเราครับที่ล้มลุกคลุกคลานมาตลอดจนจนถึงณจุดนี้นะครับโดนเพื่อนล้อบ้างร้องเพลงไม่เพราะบ้างเหนือความคาดหมายนึกว่าพี่ก้องแค่แบบว่า คือเฉยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ ลงทุนจริงๆเลยโค้ชก้องจะทำทุกอย่างให้เพลงออกมาดีที่สุดให้เป็นตัวเรามากที่สุด
จะหากไม่ปล่อยให้คุณได้เรียนรู้ในวันนี้ แล้วจะมีวันที่เข้าใจไหม
Speaking words of wisdom, let it be.
เพลงที่เลือกในรอบนี้คือเพลง Let It Be นะคะ ของ The Beatles อะค่ะ เตรียมเพลงไว้ประมาณ สี่ห้า เพลงนะคะ แล้วก็ให้พวกพี่ๆ Music Director แล้วก็พี่ก้องช่วย คิดให้อีกทีหนึ่งค่ะ ทำไมเป็นเพลงนี้เพราะว่า นิกก็ชอบนะคะ ชอบชอบ แล้วก็ความหมายก็โอเค เออ นิกว่าแบบมันเป็นเพลงที่ สบายๆอะค่ะ คือแบบ ถ้าตามเนื้อเพลงแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าพอมาร้องจริงมันก็เหมือนกับชักไม่สบายแหละ
Let it be, let it be, let it be, let it be.
นิกต้องร้องคำว่า let it be ประมาณ ยี่สิบ รอบอะ <laughs> นิกร้อง verse verse ร้องคือแบบร้องแค่ verse แรก verse เดียว แล้วก็ร้องแบบนอกนั้นเป็นคำว่า let it be หมดเลย <laughs> ก็รู้สึกว่า เฮ้ยจะร้อง let it be ยังไงให้มัน let it be จริงๆ รู้สึกว่า เกินคาดแล้วอะค่ะ คือ อยากจะขึ้นไปแบบ let it be เฉยๆอะ <laughs> ใช่ ไม่ได้แบบหวังจะอะไรชนะหรือว่าอะไร ไม่ได้คิดอะไรแล้วค่ะ
V Reporter presented by TrueMove H ช่วงที่ สาม สนับสนุนโดย Toyota Prius น้ำนมถั่วเหลืองไวตามิล อาหารแมวมีโอ
จากผู้ชายคนหนึ่งครับที่เอาคำว่าแพ้มาผลักดันตัวเองทำให้สามารถเอาชนะใจโค้ชก้องได้และทำให้เขาครับได้รับโอกาสดีๆบนถนนสายดนตรีแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งครับ
ถ้าหากไม่ปล่อยให้เรียนรู้ในวันนี้แล้วจะมีวันที่เข้าใจไหม ปล่อยมันให้ล้มบ้างก็ได้ปล่อยมันให้แพ้บ้างก็ได้ หกล้มแล้วลุกขึ้นยืนใหม่แพ้นั้นแค่ต้องเข้าใจ
บนเวทีนี่ตื่นเต้นไหม
มันมันตื่นเต้นตอนที่ห้า สี่ สาม สองแล้วโชะคือเริ่มเพลงอะแล้วมันหายไปเลยแล้วตอนที่แบบบีบหัวใจที่สุดคือ
อ๋อ หลังจากจบเพลงไปแล้ว
การแสดงของของอีกฝ่ายหนึ่งของนิก
อ๋อใช่
แบบหลับตาเลยครับหลับตาฟังน้องเขาเลยแบบอินไปกับน้องเขาเลย
Let it be, let it be, let it be, let it be. There will be an answer, let it be.
พอประกาศว่าเป็นเรา
ปุ้มแล้วแบบมาเลยคือแบบตัวเย็นอะไม่รู้ตัววูบแล้วแบบคือมันพูดอะไรไม่ออกเพราะว่า
วืบวูบ
กว่าจะผ่านมาจุดนี้ได้เราใช้ตัวเองเข้าไป เราใช้ความเชื่อเราใช้สิ่งที่แบบ เป็นพลังให้เราอะผลักดันมาจนแบบถึงวันนี้
บอกตามตรงว่าหนักใจมากเลยครับ ถ้าพี่ไปยืนอยู่ตรงนี้พี่คงจะหวั่นไหวพอสมควรเลยแหละน้ำเสียงเธอ นวลมากเลยนวลนุ่มเหมือนทรายอุ่นๆส่วนแก๊ปครับ คุณเหนือความคาดหมาย คุณดีกว่าตอนที่ซ้อมเยอะมาก ขอเลือกคนที่เอาเพลงอยู่ที่สุดก็แล้วกันนะครับแต่วันนี้ผู้ที่เอาเพลงอยู่ที่สุด ผมขอเลือกแก๊ปครับ
นี่ครับ คือต้องยกนิ้วให้แล้วก็นี่คือ The Voice นะจริงๆ เสียงของเธอเป็นเอกลักษณ์ครับแล้วก็อย่าหยุดครับทุกคนบนเวทีนี้หรือว่า นิกเองก็ตาม แพ้ชนะไม่สำคัญครับ เรียนรู้กับมันแล้วก็ก้าวต่อไปครับวงการนี้ไม่มีที่สิ้นสุด
ความสนุกทั้งเบื้องหน้าและก็เบื้องหลังในรอบของ Knock Out จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ในวันอาทิตย์นี้ครับอย่าลืมนะครับในรอบการแสดงสดที่เป็นรอบที่สามารถทำให้คนไทยทุกคนมีสิทธิ์ให้คะแนน The Voice เสียงจริงตัวจริงซีซั่นที่สองเหมือนกับโค้ชทั้งสี่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าพลาดครับวันอาทิตย์นี้ตั้งแต่เวลา ห้าโมงสี่สิบห้า ทางช่อง สาม นะครับส่วนเบื้องหลังของบรรยากาศในรอบไลฟ์นะครับสามารถชมได้ใน V Reporter Presented by TrueMove H วันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีครับ